Best drink I take is when I'm sipping you. You know where I go when we're dancing. Handshakes in the Hamptons.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Jutha Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารวบรวมคำถามนะคะ เป็น Q&A ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยจะมารวบรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นแต่ละหัวข้อเนี่ยเป็น section section ไว้ให้ใต้แถบด้านล่างนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้ดูกันง่ายนะว่าปัญหาของเพื่อนๆเนี่ยเป็นกรณีไหนจะได้กดเข้าไปถูกเนาะก็ฝากผลงานนิดนึงเนาะอ่ะเรามีชื่อทางการค้านะคะ หรือว่าชื่อ creator ว่า Pavocado นะคะ ใครอยากสนับสนุนเราก็สามารถกดเข้าไปใน Line Store นะคะ แล้วก็พิมพ์ที่ Creator แล้วก็พิมพ์ว่า Pavocado ได้เลยนะคะ มีทั้งสติ๊กเกอร์ไลน์ทีมไลน์แล้วก็อีโมจินะคะ เรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยค่ะ อันนี้ฮิตมากๆเลยก็คือทำในโทรศัพท์ได้ไหม ก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ เราขออนุญาตอธิบายคอนเซปต์ของการทำสติ๊กเกอร์ไลน์ก่อนเนาะ ซึ่งคอนเซปต์ของสติ๊กเกอร์ไลน์ค่ะ ก็คือการทำให้เป็นพื้นหลัง PNG ไฟล์รูปภาพ PNG คือพื้นหลังจะเป็นโปร่งใสอะค่ะ แล้วก็ขนาดที่ไลน์ต้องการนะคะ คือ 370คูณ320 หรือว่าเราสามารถทำเป็น square ได้คือ 320คูณ320 นะคะ ก็คือแปลว่าแอปของเพื่อนอ่ะก็ต้องทำได้ทั้ง PNG แล้วก็ปรับขนาดตามที่ไลน์ต้องการได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะขอตอบว่าทำในโทรศัพท์ได้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราจะขอแนะนำแอปค่ะเป็นแอป Adobe นะคะ แล้วก็ ibis Paint ค่ะ ที่สามารถโหลดได้ในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android ค่ะ การลงทะเบียนขายสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยทำยังไงค่ะคำถามนี้นะคะ ก็มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าทุกคำตอบที่เราตอบไปเลยก็คือเราลืมจริงๆค่ะทุกคนเรามีการลงทะเบียนไปนานมากๆแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดใครทำไม่ได้จริงๆ หรือว่าสงสัยจริง ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่ามีใครยังลงทะเบียนไม่ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะอยากได้คำตอบอยากได้ how to อะไรเงี้ยเราก็จะอาจจะทำคลิปขึ้นมาแต่อาจจะต้องรอหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องไปศึกษาใหม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอพวกลิงก์อะไรเงี้ยเราจะแปะไว้ให้ที่ description box นะคะว่าการลงทะเบียนลงทะเบียนยังไง ซึ่งลงทะเบียนที่พูดมาเนี่ยจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ Line Creator Market นะคะเดี๋ยวนี้เราเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะ ซึ่งการลงทะเบียนขายเนี่ยค่ะ ก็คือจะฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำเลยค่ะ 3 นะคะ รูปภาพไม่ชัดทำยังไง ขอแบ่งเป็น 2 กรณีนะคะ ก็คือ 1 ค่ะ รู้ในขณะทำวิธีการทำของเราอะค่ะ อันนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ เป็นการทำสติกเกอร์ไลน์ซึ่งเราจะเริ่มวาดจากขนาดความละเอียดมากๆก่อน ก็คือเวลาขนาดมากๆค่ะ กลายมาเป็นขนาดน้อยเนี่ยมันพอหน้าจอ iPad เรามันเท่าเดิมอะค่ะ แต่ว่าขนาดพิกเซลมันน้อยลงอะเพื่อนๆก็จะเห็นความแตก แต่พอเราย่อลงปุ๊บอะค่ะ ก็คือเนี่ย ขนาดที่ไลน์ต้องการเวลาสติกเกอร์อยู่ในแชทอะค่ะจะไม่ได้ใหญ่ขนาดเต็มหน้าจอ iPad หรือมือถือที่เราทำอะค่ะ มันก็เลยทำให้เวลาเรามองสติกเกอร์เราเต็ม iPad อะความละเอียด 320 370 เนี่ยมันไม่มากพอค่ะ แต่เวลาไปอยู่ในแชทเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดที่ไลน์ต้องการใช่ไหมคะอันนั้นก็จะชัดปกตินะคะนี่ไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าเวลาเพื่อนๆเอาจากขนาดมากไปวางที่ขนาดน้อยอะค่ะเพื่อนๆอย่าไปย่อขยายมานะคะ ถ้าเกิดไปย่อขยายอันนี้จะเกิดการที่ไม่ชัดได้ แล้วก็ค่า DPI ที่ตั้งค่ะตั้งที่ 300 นะคะทุกคน กรณีที่ 2 ค่ะ รู้ในตอนที่เปิดขายแล้ว ซึ่ง จากที่เราดูมานะคะ มันไม่สามารถแก้ไขสติกเกอร์ไลน์ได้นะคะ ทุกคนถ้าเกิดอยากจะแก้ไขเซตนั้นนะคะ ต้องทำการปิดการขายไปก่อนแล้วทำการส่งเซตใหม่ อันนี้นะคะมีข้อแม้หรือข้อที่ต้องทำอยู่นิดนึงก็คือ เพื่อนๆลองส่งอันเดิมไปก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นขนาดเป็นในรูปแบบที่ชัด แต่ว่าทีเนี้ย จากที่เราเคยทำนะคะมันจะติด copyright หรือว่าไปซ้ำกับสติกเกอร์ที่เคยมีอยู่แม้จะปิดการขายไปแล้วก็ตามอะค่ะ เพราะฉะนั้นที่เราแนะนำก็คือเพื่อนๆส่งอันเดิมนั่นแหละ แต่ว่าวาดเพิ่มเติมสักนิดนึง สมมติว่าเพื่อนๆส่งรูปไอศกรีม แต่ว่าอาจจะเพิ่มเติมช้อนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยให้มันไม่เหมือนเดิม 100%แล้วค่อยส่งไปใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปรับแก้ของเรานะคะ ต่อไปคำถามที่ 4 ค่ะทำเองใช้ฟรีๆได้ไหมทำใช้เองฟรีๆได้ไหม ทำใช้เองฟรีๆได้ไหมก็คือทำได้นะคะทุกคน ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยทำได้เราเคยทำคลิปไปแล้วเช่นกันเป็นการทำสติกเกอร์หน้าตัวเองเนี่ยใช้เองฟรีๆเลย แต่ว่าการที่เราใช้เองฟรีๆเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะครีเอเตอร์หรือว่าคนสร้างนะคะ แต่ถ้าใครอยากมาใช้เนี่ยเสียตังค์ซื้อนะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ส่วนแบ่งจากคนที่เสียตังค์ซื้อเรานะคะ ใครไม่ได้อยากได้รูปหน้าตัวเองนะคะ ก็สามารถเอารูป การ์ตูนรูปอะไรอย่างเงี้ยที่เราวาดปกติเนี่ยลงไปในแอปน่าจะชื่อแอป Sticker Line Maker ได้นะคะ แต่ว่าใครอยากได้เองฟรีๆก็อย่างที่บอกค่ะ ก็คือจะไม่ได้เงินส่วนแบ่งจากการขาย แต่ในกรณีของทีมไลน์ก็คือทำไม่ได้นะคะทุกคนทำมาเองก็ซื้อใช้เองนะคะ 5 ค่ะ รายได้ต่อเดือนนะคะ อันนี้เราขออุบไว้ก่อนได้ไหมนี่พูดกันตรงๆ ก็คือจริงๆเราอัดคลิปเรื่องรายได้เนี่ยไปก่อนหน้านี้แล้ว จริงๆเราไม่สามารถมานั่งพูดได้อะค่ะว่าโอเคเดือนนี้เราได้เท่านี้บาท เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างมาก เราก็เลยขออนุญาต <laughs> แยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยละกัน รอกันหน่อยนะ 6 ค่ะไลน์ไม่บอกเหตุผลที่แน่นอน หรือว่าส่งผ่านแอปแล้วไม่ผ่านนะคะ อย่างที่บอกแอปเมื่อกี้ค่ะ ที่เป็นทำใช้เองฟรีๆเนี่ย เหตุผลเขาก็จะบอกเป็นเหตุผลรวมๆ ตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมีหลายข้อมากๆแก้ไปแล้วก็ยังเป็นอยู่ อันนี้เราขอแบ่งออกเป็นการแก้ไข 2 กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือส่งผ่านเว็บไซต์ Line Creator Market เหมือนที่เราส่งเนี่ย ก็คือจะ ไม่ได้ใช้เองนะคะ อันนี้ต้องยอมรับข้อเสียตรงนี้นิดนึงก็คือจะต้องซื้อสติกเกอร์ตัวเองใช้ แต่ทุกคนจะได้ส่วนแบ่งนะ ที่มีคนมาชอบสติกเกอร์ของเราเป็นการเปิดการขายไปในตัวเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแก้ ซึ่ง ส่งผ่านเว็บไซต์เนี่ย LINE จะบอกเหตุผลที่แน่นอนมาเลยว่าโอเคเราผิดรูปนี้ เหตุผลนี้แน่นอนมาเลย แต่ว่าทีนี้ผ่านแอปเนี่ยมันจะเป็นเหตุผลรวมๆนะคะ 2 ค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังอยากส่งผ่านเว็บอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ลองอ่านว่ามันมีอันไหนเข้าข่าย sexual harassment ศาสนา คำหยาบคาย ลองปรับแก้สัก2-3ตัวแล้วลองส่งไปใหม่นะคะ 4-5 รอบอะไรเงี้ยลองทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ผ่านนะนี่เราเชื่อนะ อย่าเพิ่งท้อ <laughs> หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็ส่งผ่านเว็บนะคะ 7 พอทำเป็นขนาด 320คูณ320 หรือว่า 370คูณ320 เนี่ย คือเวลาปรับขนาดให้เล็กลงแล้วอะค่ะ มันติดพื้นหลัง background มันติด background เป็นพื้นหลังออกมา อันนี้จริงๆแล้วอะเวลาเราเซฟจากขนาดใหญ่มาเป็นขนาดเล็กใช่ปะเวลาเพื่อนไปดูในแกลเลอรี่อะค่ะ มันก็จะติดพื้นหลังค่ะ อันนั้นไม่เป็นไรนะคะ เวลาเราไปอัปโหลดลงแพลตฟอร์มของ LINE เนี่ย จะเป็นปกติเลยไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถอัปโหลดสติกเกอร์ของเพื่อนที่ปรับขนาดแล้วค่ะ ลงในแพลตฟอร์มของ LINE ได้เลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ปกติเลย ข้อ 8 ค่ะ สามารถวาดสติกเกอร์ศิลปินที่ชอบ หรือว่าวาดการ์ตูนที่ชอบได้ไหม เป็นแนว fan art ใช่ไหมคะ จริงๆ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่าง 100% อย่างถ่องแท้ แต่เท่าที่เรามีความรู้ตอนนี้นะคะ มันไม่สามารถทำได้ค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เนาะ อันนี้พูดกันให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เขามีสิทธิ์ทำรายได้ของเขาอะการที่เราไปทำมันผิดทั้งเอา character เขามาใช้ แล้วก็เป็นการที่จะเอ้า เผื่อบางคนอาจจะมา ตัดสินใจมาซื้อของเราแทนที่จะไปซื้อของเขาอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ Official เขาอะค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะขายเองได้ด้วย เช่นเดียวกับศิลปินที่ชอบเลยค่ะทำนองเดียวกันทุกอย่างการนำ character คนอื่นมาใช้ หรือว่าการนำรูปศิลปินมาใช้เนี่ย มันติดลิขสิทธิ์นะคะ แต่ เราสามารถนำลิขสิทธิ์อันนึงมาใช้ได้รู้ปะอะไร <laughs> ไลน์ลิขสิทธิ์ของไลน์เลยนะคะ เราเคยทำเป็นสติกเกอร์ไลน์เป็น character ของทางไลน์เนี้ย ทางไลน์ทำแคมเปญนะคะ ให้ยืมใช้ได้ เพื่อนๆชอบการ์ตูนของทางไลน์กันไหม ถ้าชอบก็ลองวาดเป็นลายเส้นของเพื่อนๆได้นะ ทางไลน์อนุญาตให้ใช้นะคะ แต่ว่ากดเข้าร่วมแคมเปญด้วยนะ 9 ค่ะ แอปที่เราใช้วาดหรือว่าบัตรที่เราใช้นั่นเอง เราใช้อยู่ 3 แอปค่ะ แอปแรกที่จะเห็นในทุกคลิปเลยก็คือ Procreate ค่ะ ซึ่งบัตรที่เราใช้เนี่ย ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็จะเป็นบัตรที่ซื้อมา แต่ว่าทีเนี้ยเรา ลืมร้านค้าที่ซื้อมาแล้วจริงๆ แต่ถ้าเกิดจำได้นะคะ มันก็จะอยู่ใน description box นี่แหละ Adobe เนี่ยค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นพวกสีน้ำมัน ก็คืออยู่ในพวกทีมไลน์หรือพวกที่เรามันจะรู้เป็นลักษณะคล้ายๆสีน้ำมันนะคะ อันนี้เราทำในแอป Adobe นะคะ เป็นแอปฟรี ต่อไป ibis Paint ค่ะ อันนี้เราเคยสอนทำไปแล้วเป็นสติกเกอร์นูนๆนะคะ อันนี้ใช้แอปนี้ทำ ซึ่งในแอปนี้ค่ะ ก็จะมีบัตรฟรีเยอะมากๆเลย แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองเล่นดู เพื่อนๆมีบัตรอันไหนแนะนำก็สามารถมาแนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้บัตรในแอปนี้เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นทำให้มันนูนมากกว่าทำเป็นแนวเอฟเฟกต์มากกว่า ข้อสุดท้ายแล้วชื่อ creator หรือว่าชื่อcopyright เนี่ย ชื่อลิขสิทธิ์เนี่ย ตั้งตรงไหนก็ชื่อ creator เนี่ยค่ะสามารถตั้งได้ตรงนี้นะ แล้วก็เราไม่สามารถจะเปลี่ยนระหว่างที่เราส่งพิจารณาสติกเกอร์ได้นะคะ ต้องให้สติกเกอร์ที่กำลังพิจารณาเนี่ยผ่านให้เรียบร้อยก่อน เราถึงจะเปลี่ยนชื่อ creator ได้ แต่ว่าเราไม่แนะนำให้เปลี่ยนบ่อยนะคะ เพราะว่าสมมติว่าชื่อ Pavocado เปลี่ยนไปอีกอันนึงอะสติกเกอร์ที่เราเปลี่ยนชื่อใหม่อะจะไปอยู่ในอีกอันนึง ไม่ได้รวมใน Pavocado แล้ว นึกออกปะเออส่วนชื่อลิขสิทธิ์เนี่ยจะตั้งอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อเดียวกับชื่อ creator แต่เราตั้งชื่อเดียวกัน จะได้จำง่ายๆ โอเค ประมาณนี้ละกัน สุดท้ายนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามมาได้นะคะ แต่ว่าขอนิดนึงนะคะ เมนด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ถ้าเกิดวันนี้พูดอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือมีข้อมูลอันไหนที่ผิดพลาดไปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ จริงๆฝากให้เพื่อนๆไปดูใน playlist whatever I want ด้วยนะคะ มันจะเป็น playlist เกี่ยวกับสติกเกอร์ไลน์นี่แหละ มีหลายๆคอนเทนต์เลย เพื่อนๆสามารถไปเลือกดูตามที่เพื่อนๆสงสัยหรือว่ายังไงได้เรื่องสติกเกอร์ไลน์ไม่ผ่าน how to ทำสติกเกอร์ไลน์ how to ทำธีมไลน์อย่างเงี้ยค่ะ มีหมดเลยนะ สุดท้ายก็ขอฝากช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆสอนทำสติกเกอร์ไลน์ค่ะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะทุกคน เพราะว่าเรานานๆลงคลิปทีเนาะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนเรานะคะ สามารถสนับสนุนได้ที่ Line Store ค่ะ พิมพ์ว่า Pavocado นะคะ มีทั้งสติกเกอร์ไลน์ธีมไลน์แล้วก็อีโมจินั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกคน บ๊ายบายนะ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ